โกสุมวิทยาสันโกสุมวิทยาสันแหล่งการศึกษาไม่มีเสื่อมสูญพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์พืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ความรู้เพิ่มพูนคำคุณหนุนส่งศึกษาเรียนดีเน้นวิชาการเรียนดีคู่กิจกรรม เรียนดีคู่กิจกรรมคุณครูสอนนำต่อศิษย์ทั้งหลายเทคโนโลยีก็มีมากมายเทคโนโลยีก็มีมากมายส่งเสริมเด็กไทยเจริญก้าวหน้ารวมพัฒนาสู่ทางสังคมเท่าแดงเรามาชื่นชมเท่าแดงเรามาชื่นชมกีฬารื่นรมสมใจสุขสันต์มาเถิดมาเรียนด้วยกันมาเถิดมาเรียนด้วยกันบ้านวิชาการอันทรงคุณค่าสถานศึกษาที่ทันสมัยให้ได้ชมใช่แล้วผลงานด้านต่างๆกิจกรรมของเฮากล่าวอ้างกล่าวอ้างอ้อยกล่าวอ้างกล่าวอ้างย่อยองแม่นสักไลเชิดชูเด็กไทยสู่สังคมโลกช่วยกันส่งเสริมเพิ่มพูนหนุนส่งดังคำประสงค์จันลงไว้ จันลงไว้
โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2514 บนเนื้อที่กว่า 132 ไร่ ตั้งอยู่เลขที่ 307 ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบัน โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ได้เปิดทำการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายแบบสหศึกษา หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 2,401 คน ครู 114 คน เปิดการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ และห้องเรียนปกติ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนศิลปภาษาเน้นภาษาอังกฤษ และศิลปภาษาเน้นภาษาจีน นอกจากนี้ยังมีการจัดการเรียนการสอนร่วมกับห้องเรียนปัญญาภิวัฒน์ วิสัยทัศน์ โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์เป็นโรงเรียนชั้นนำในการสร้างผู้เรียนให้มีศักยภาพ โดยพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน การบริหารจัดการ ตามเกณฑ์โรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปีการศึกษา 2567 อัตลักษณ์ มีสัมมาคารวะ ค่านิยม มีจิตอาสา Service Mind ภายใต้การบริหารงานรูปแบบ KWS Model นำโดย นายพิรนนท์เหล่าสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายกิติศักดิ์สิทธิจันเสน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวปริยพรแสงปัญญา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ นางอรทัยวงศ์สถิต รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ และนางสาววิภานุรักษ์บัวมาศ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์บริหารงานในองค์กร ด้วยรูปแบบ I โกสัมพีโมเดล และกระบวนการนิเทศภายในและเครือข่ายการนิเทศ Friends Model และใช้เป็นสมรรถนะหลักของโรงเรียน ในการบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพการศึกษา การพัฒนาผู้เรียน การจัดการเรียนรู้ การใช้สื่อและเทคโนโลยีด้านการเรียนรู้ สถานศึกษามีการวางแผนการใช้หลักสูตรสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากร พัฒนาสมรรถนะผู้เรียนที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตในปัจจุบันและอนาคต อาทิ การจัดการตนเอง การสื่อสาร การรวมพลังทำงานเป็นทีม การคิดขั้นสูง การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง การอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และวิทยาการอย่างยั่งยืน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning Coding OBEC Content Center มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้เรียนเกิดการตั้งคำถาม วิเคราะห์ปัญหา การลงมือปฏิบัติ การใช้กระบวนการคิดขั้นสูง โดยมีผู้สอนคอยชี้แนะ เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะ สามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ ดังคำกล่าวที่ว่า คิดได้ ทำเป็น เห็นคุณค่า มีระบบในการประเมินคุณภาพที่สอดคล้องกับกฎกระทรวง ใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย สามารถติดตามตรวจสอบได้ มีระบบข้อมูลสารสนเทศ การจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเอง และนำผลมาปรับปรุงพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีการเผยแพร่วิธีการปฏิบัติ สถานศึกษา มีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง และมีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน มีการนิเทศภายใน การติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน มีการวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกันทุกฝ่าย จนเกิดผลดีต่อนักเรียนและโรงเรียน ดังผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ นางสาวสุภาวดีบุรีนอก ทุนการศึกษามูลนิธิพูนพลัง ได้รับทุนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปี 2560 ถึง 2565 นางสาวลลิดาสารสวัสดิ์ รางวัลชมเชย การเขียนเรียงความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับประเทศ ประจำปี 2562 นางสาวจิรวรรณราชดา ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน AMAX Max Point คำคม ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 13 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2563 ได้รับรางวัล Top 5 การแข่งขัน To be Number One Teen Dance Society Thailand Championship 2022 ระดับประเทศ นายกิติศักดิ์บุญเฉลียว นางสาวบุษนันท์สายน้ำ และนายพานุวัฒน์อบเชย เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมแข่งขัน 2022 World Hip Hop International Dance Championship ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา เด็กชายณัฐประคันไตรทศประภา ได้รับรางวัล 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง การแข่งขันกีฬาว่ายน้ำชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยภาค 3 รางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ดโรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ด้านวิชาการระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ด้านวิชาการระดับชาติ ประจำปี 2563 รางวัลเหรียญเงินการตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันการตัดต่อภาพยนตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ประจำปี 2565 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภททีม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับชาติ รางวัลเหรียญทองการแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับชาติ เรียนโกสุมวิทยาสรรค์ได้รับรางวัลเหรียญทอง 23 รายการ เหรียญเงิน 17 รายการ และเหรียญทองแดง 3 รายการ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 70 รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเยาวชน NSD Futsal NOL Cup 2023 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทุนเฉลิมราชกุมารีระยะที่ 2 รุ่นที่ 4 สพฐ ปีการศึกษา 2565 นางสาวธนัชชารังสา และระยะที่ 2 รุ่นที่ 6 สพฐ นายธีรวัฒน์สังคทิพย์ รางวัลเหรียญทองการประกวดเพลงคุณธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และประกวดมารยาทไทย งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ประจำปี 2565 รางวัลชนะเลิศกิจกรรม TikTok ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หัวข้อเยาวชนรุ่นใหม่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมดอนปู่ตาได้อย่างไร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การต่อสมการคณิตศาสตร์ AMATS ม.ปลาย พญาแล VTAA Crossword AMAT คำคม Challenge 2022 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ รางวัลโล่เหรียญทอง Top 5 ระดับประเทศ การต่อคำศัพท์ภาษาไทยคำคมเดิม ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันพญาแล VTAA Crossword AMAT คำคม Challenge 2022 สถาบันแห่งนี้มีความมุ่งมั่นในการสร้างเยาวชนที่มีความรู้ความสามารถผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างเยาวชนให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนและประเทศชาติต่อไป